จากการที่รถไถวัยเกษียณ ได้ทำเครื่องย่อยกิ่งไม้ ย่อยเศษหญ้า เศษใบไม้ หรือวัชพืชอื่นๆนะครับ เพื่อนำมาติดตั้งไว้ที่ หน้ารถไถดัดแปลงนั่งขับควบคู่ไปกับ เครื่องตัดหญ้าเดิมที่มีอยู่แล้วนั้นนะครับ นี่ก็เป็น รูปลักษณ์ของรถไถดัดแปลงนั่งขับ ซึ่งทำมาจากรถไถเดินตาม นะครับ เพื่อใช้ในงานเกษตรไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้า การบรรทุกสิ่งของ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรทุกปุ๋ย นะครับไปหว่าน ในส่วนนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ซึ่งใช้งานมา มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัดหญ้าที่สวนยางพาราหรือว่าเป็นตัดหญ้า บริเวณสวนรอบๆบ้านนะครับนี่ก็เป็น เครื่องตัดหญ้านะครับ ใช้งานได้ดีมาก เมื่อเราจะเปลี่ยนจากการตัดหญ้ามาเป็นย่อย กิ่งไม้ ใบไม้หรือทางมะพร้าวนั้นก็ทำได้ไม่ยากนะครับ โดยการ เปลี่ยนร่องสายพานนะครับมาใส่ที่เครื่องสับ กิ่งไม้ นะครับ จากนั้นก็เดินเครื่อง นะครับ เรามาทดสอบกันดูนะครับ นี่ก็เป็นทางมะพร้าวนะครับก้านที่ยังไม่แห้งนี้ก็ สับง่ายหน่อยนะครับ ปล่อยเข้าไปก็จะ สับออกมาเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามือหนึ่งก็ถ่ายคลิปอีกมือหนึ่งก็ ป้อนทางมะพร้าวเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้สมาชิกเราได้ดูนะครับในการดัดแปลงอุปกรณ์ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับเพื่อใช้ประโยชน์นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ อย่างน้อยๆก็ทำให้เราได้ใช้ประโยชน์ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของเขา ย่อยทางมะพร้าวนี้ทำได้ง่ายมากนะครับ เมื่อเราย่อยเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ โดยการนำ ปุ๋ยคอกมาคลุกเคล้าแล้วก็รดด้วย สารย่อย EM นะครับ ก็จะ ทำให้เราได้ ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้ใน เรือกสวนไร่นาของเรานะครับ นี่ก็โอเคนะครับ งานนี้ก็ผ่านฉลุยนะครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม